ดิฉันไม่ได้ขึ้นเวทีมาหลายวันนะคะรู้สึกอยู่ข้างล่างคันปากยิบยิบ มันขัดใจหลายๆเรื่อง แล้วก็ ดิฉันฟังนะคะในข่าว ขวัญชัย บอกว่าลงขัน จะเก็บ ท่านสุเทพ เป็นผู้นำม็อบ แต่ท่าน ดูนะคะว่าผู้นำม็อบตัวจริงเป็นใคร เชิญเลยค่ะ ดูคลิปนะคะ ค่ะ คลิปมีปัญหาใช่ไหมคะ คือผู้นำม็อบตัวจริงเนี่ยนะคะ คือรังสิมารอดรัศมีค่ะ เพราะว่าดิฉันเนี่ย ม็อบพื้นทุกวันเลยนะคะที่ราชดำเนินดิฉันเป็นแพทย์ประจำตำบลราชดำเนินนะคะ ก่อนที่จะ ถึงตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะผู้นำม็อบตัวจริงนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้น ขวัญชัย ไม่ต้องไปยิงหัวท่านสุเทพมายิงหัวรังสิมาได้เลย ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉัน ได้ไป เป็นพยานศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับ การกดบัตรแทนกันนะคะเงินกู้2 ล้านล้าน ก็อยากจะกราบเรียน พี่น้องนะคะว่า ดิฉันได้ให้การ ในชั้นศาลนะคะดิฉันก็เรียนกับศาลว่า ท่านคะ เปิดคลิปเลยค่ะดิฉันจะบรรยายตามคลิปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดิฉันจะ ให้เปิดคลิปนะคะดิฉันจะพูดให้ท่านฟังว่าดิฉันพูดอะไรบ้างในศาล เปิดคลิปเลยค่ะ อันนี้นะคะ ดิฉันให้ปิดเสียงในสภาฟังเสียงรังสิมาอย่างเดียว ศาลก็ถามดิฉันว่า คุณรู้ได้อย่างไร ว่าคนที่กำลังกดบัตรเนี่ย เป็นคุณนลิศร ทองธิราชสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดสกลนคร ดิฉันก็บอกว่า เขาเป็นสสสมัยแรกปี 2554 พร้อมกับดิฉัน แล้วก็มาเป็นปี ล่าสุดนี้นะคะ 2552 54 นะคะ 10 ปี และ ดิฉันก็บอกว่าเขาเคยไปประชุมกับดิฉัน ได้พูดคุยกัน และ ดิฉันก็บอกว่า แค่ดิฉันเห็นหลังเนี่ยดิฉันก็จำหน้าได้แล้ว ทางศาลก็ ถามดิฉันว่า แล้วคุณมั่นใจได้ยังไงว่าคลิปอันเนี้ย ไม่ซ้ำกับคลิปของพรบที่มาของสว ดิฉันก็บอกว่าชุดมันไม่เหมือนกัน เพราะชุดที่มาของสวเนี่ยคราวที่แล้วเนี่ยมันเป็นสีน้ำตาลแต่มันไม่มีลาย แต่ คลิปอันนี้เนี่ยเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันแต่มีลาย และ ที่นั่งก็นั่งคนละที่ ตอนนี้เนี่ยเขานั่งปากประตูเพราะว่าเขาจะต้องคอยรับบัตร ใครที่ เขาเอาบัตรจากเจ้าหน้าที่มา ใครมาแล้วก็มารับบัตรของเขาคืนไป นะคะแล้วก็เวลาใครจะออกไปข้างนอกก็เอาบัตรมาฝากเขาไว้ เพราะว่าสสเนี่ยบอกกับดิฉันว่าถ้าไม่ได้อยู่กดบัตรจะถูกตัดครั้งละ 50,000 บาท ศาลก็ถามดิฉันว่า วิธีการถ่ายคลิปของคุณเนี่ย คุณถ่ายยังไง ดิฉันก็บอกว่าดิฉันขึ้นไปถ่ายเนี่ยอยู่บนชั้นลอย ถ่ายด้านข้าง ทั้งสองข้าง ศาลก็บอกว่า แล้วคุณจะมั่นใจได้ยังไง ว่าเป็นคุณนริศรจริง ดิฉันก็บอกว่าเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยในคลิปไม่เห็นหน้าชัดขนาดนี้ศาลยังตัดสินเลยว่ามีการกดบัตรแทนกันจริง และคราวนี้เนี่ย เห็นหน้าชัดกว่าเพราะว่าดิฉันเห็นการให้สัมภาษณ์ของเขา ว่าไม่ใช่เขาเป็นคนกดบัตรดิฉันก็เลยต้องถ่ายให้ชัดมานี้ศาลก็บอกว่าทำไมคุณไม่ถ่ายหน้าตรงดิฉันบอกว่าถ้าจะให้ดิฉันไปถ่ายหน้าตรงเนี่ย มันถ่ายไม่ได้หรอกต้องไปนั่งตรงตำแหน่งประธานเท่านั้นถึงจะเห็นด้านหน้าค่ะ และถ้าถ่ายหน้าตรง เห็นแต่หน้าแต่ไม่เห็นข้างหลังว่า เสียบยังไง ใส่บัตรยังไงกดยังไงก็จะไม่สามารถที่จะเห็นได้ถ้าท่านจะเอาข้างหน้าท่านก็จะไม่เห็นข้างหลังนะคะ แล้ว ดิฉันก็บอกว่า ท่านศาลคะ ดิฉันเนี่ย ที่ถ่ายคลิปเนี่ยมันถ่ายยากมากเลยเพราะว่าที่เนี่ยมันแคบ ชั้นลอยเนี่ยมันแคบมากแล้วการถ่ายเนี่ยถ้าเขานั่ง เข้าไปข้างในลึกเนี่ยการที่จะเอากล้องไปซูมเนี่ยมันทำยากนะคะท่านก็บอกว่า ถ่ายยังไงให้บอกวิธีการถ่ายดิฉันก็บอกว่ามันถ่ายไม่ได้ค่ะท่านคะเพราะว่าถ้าไปนั่งด้านในสุดเนี่ยมันยังมีอีกหลายคนที่มันมีการกดบัตรแทนกันเยอะมาก เพราะนั้นคนนี้เนี่ย ศาลก็บอกว่าเอาแล้วเขาไม่รู้เหรอว่ามีคนถ่ายเขา ดิฉันก็บอกว่าเขาไม่รู้หรอกค่ะถ้าเขารู้ดิฉันคงถ่ายไม่ได้หรอกค่ะ พอเสร็จ เขาก็เชิญ คุณนลิศรทองธิราช นะคะเข้ามาชี้แจง ก่อนที่จะชี้แจงเนี่ยเขาก็ให้สาบานตัวก่อน แต่การสาบานตัวเนี่ยของศาลยุติธรรมกับศาลรัฐธรรมนูญมันต่างกัน ถ้าเป็นศาลยุติธรรมเนี่ยมันจะต้องสาบานแล้วให้มีอันเป็นไป3 วัน 7 วัน แต่ศาลรัฐธรรมนูญมันไม่มีการแช่งไงมันได้แต่ว่าข้าพเจ้าเนี่ยจะให้การตามความเป็นจริงนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฟังเขานะคะว่าเขาให้การยังไงเป็นผู้แทนราษฎรตอบอย่างเงี้ยดิฉันอยากจะเอาหน้าเนี่ยมุดแผ่นดินหนีไปเลย ศาลถามเขาว่า รูปในคลิปเนี่ย เป็นรูปของคุณใช่ไหม คุณนลิศรก็บอกว่าใช่ ทำไมถึงใช่เขาก็บอกว่าผมจำหน้าตัวเองได้ ถ้ามึงจำหน้าตัวเองไม่ได้นี่มึงก็บ้าแล้ว พอเสร็จศาลก็ถามว่าแล้วคุณกำลังทำอะไรอยู่ นลิศรก็บอกว่า ผมกำลังกดบัตรลงคะแนน ศาลก็ถามว่า แล้ว พยานเนี่ยทำไมกดบัตรหลายใบ เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยมีสูตรหลายชุด เขาต้องมีบัตรเนี่ยไปใส่ที่สูตรโน้นสูตรนี้ แล้วเขาก็ทำบัตรเนี่ย หาย เพราะฉะนั้นเขาจะมีบัตรหลายใบพร้อมทั้งบัตรสำรอง ตอนนี้ ศาลเนี่ยก็ซักไปว่า พฤติกรรมการเสียบบัตรหลายๆใบเนี่ยคุณทำบ่อยไหม เขาก็บอกว่า ผมชอบทำอย่างนี้มานานแล้ว ผมเป็นอย่างนี้มาตลอดเลย ผมเสียบบัตรแล้วผมก็ชักออกผมเสียบบัตรผมก็ชักออก พอเสร็จศาลก็ถามว่า คุณมีบัตร ATM ไหม พยานก็ตอบว่า ผมมีบัตร ATM ศาลก็ถามว่าแล้วเวลาคุณไปกด ATM เนี่ย คุณทำแบบนี้ไหม เขาก็บอกว่าบัตร ATM เนี่ยเขาก็เสียบเข้าเสียบชักออกเสียบเข้าชักออกทำเหมือนกันเลยกับบัตรลงคะแนนในสภา ท่านว่ามันบ้าไหมเนี่ยผู้แทนแบบเนี้ย แล้วบัตรลงคะแนนเนี่ยจริงๆแล้วในสภาเนี่ยบัตรจริงจะมีแค่หนึ่งบัตรแล้วมีลูกประจำตัวของสสแต่ละคนเนี่ยอยู่ที่มุมบัตร แต่อันนี้เนี่ยบัตรเนี่ยเป็นปึ้งเลยมีรูปทุกใบเลยนะคะแล้วเขาชี้แจงว่าบัตรเขาหายแล้วเขาทำบัตรใหม่แต่เขาเนี่ยกดไปแล้วชักออกแล้วก็กดใหม่แล้วก็ชักออก 6-7 บัตรเนี่ยเขาจะทำแบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็นบัตรของเขาเป็นบัตรสำรองมันกดไม่ได้หรอกค่ะเพราะเมื่อเปลี่ยนบัตรใหม่โค้ดมันก็จะเปลี่ยนใหม่มันก็จะกดไม่ขึ้น เขาก็บอกว่าเขามีบัตรสำรองแต่บัตรสำรองในสภาเนี่ยมันจะเป็นบัตรสีชมพูไม่สามารถที่จะใช้ได้ทุกคนเหมือนกันจะต้องมาเซ็นชื่อเพราะนั้นศาลก็เลยบอกว่า ให้ เอาข้อมูลจากในสภาเนี่ยว่าคุณนริศรทองทิราชเนี่ย ได้ทำบัตรใหม่กี่ครั้งกี่ใบ คือ ได้ทำจริงหรือไม่นะคะ แล้วก็ ดิฉันก็มานั่งดูนะคะว่าการชี้แจงของ พยานเนี่ยคุณนริศรทองทิราชเนี่ย เขายอมรับว่าเป็นตัวเขาจริง เขากดบัตรแทนจริงเขามีบัตรหลายใบจริง ยิ่งลักษณ์คะ ท่านเห็นไหมคะ ว่าพฤติกรรมอย่างเงี้ย ลูกน้องของคุณทำอย่างเงี้ย คุณยังหน้าด้านจะอยู่อีกเหรอ แล้วกฎหมายนะคะ กฎหมายที่ รัฐบาลเสนอไปเนี่ย รัฐบาลเสนอไป มาตรา190วันนี้ก็ขัดรัฐธรรมนูญ ที่มาสวก็ขัดรัฐธรรมนูญ ถ้ายิ่งลักษณ์หน้าไม่หนาเนี่ยมันต้องออกไปแล้ว ถ้าเป็นต่างประเทศนะคะเขาออกไปตั้งแต่วันแรกแล้ว แต่นี่เนี่ยมันหนาแบบสุดๆยิ่งกว่าตาช้างอีกจะบอกให้ ดิฉันอยากจะบอกกับพี่น้องนะคะว่า ความชั่วร้ายของระบอบทักษิณเนี่ย แม้กระทั่งว่ากฎหมายเนี่ยที่จะผ่านสภามันก็ยังโกงเลย โกงแล้วโกงอีกโกงซ้ำโกงซาก แล้วก็ ไม่ยอมรับการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญไม่เคารพศาลมึงก็ไปอยู่ที่อื่นซะเลยไปเลย มึงอย่ามาอยู่เลยเมืองไทย ถ้ามึงอยู่เมืองไทยแล้วมึงไม่เคารพศาลไม่เคารพพี่น้องประชาชนมึงไม่ควรจะมาเป็นรัฐบาล มึงต้องไปอยู่กับพี่ชายมึง ถ้า มึงไม่กลัว มึงอยู่ต่อไปประชาชนจะปฏิวัติให้มึงออกไปจากประเทศไทย เพราะฉะนั้นพี่น้องคะ เราต้องปฏิรูปก่อนไม่ใช่ว่าดิฉันเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการเลือกตั้งดิฉันเป็นสสดิฉันก็อยากให้มีการเลือกตั้งแต่ถ้าเลือกมาแล้วมันโกงแบบนี้จะมีสภาผู้แทนมาทำไม ได้สสที่ขี้โกงสสที่กดบัตรแทนกันทำผิดกฎหมายทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ปฏิรูปเลือกไปมันก็โกงอีก เพราะฉะนั้น ในวันที่13นี้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่อยู่ที่นี่ต้องไปบอกต่อนะคะคนละหนึ่งคนละสองให้ช่วยกันออกมานะคะมาปฏิรูปการเมืองก่อนแล้วถึงจะมีการเลือกตั้งค่ะ สวัสดีค่ะพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ